คุณผู้ชมครับ Pocket Book ที่อยู่ในมือผมนี่นะฮะชื่อ Pocket Book ว่าสวยครบสูตรอมรินทร์ How to นะฮะนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ แน่นอนว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะถ้าเกิดว่า ติดตามเรื่องราวความสวยครบสูตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญผู้หญิงคนนี้ให้ความรู้ได้กระจ่างจริงๆนะฮะกับคุณพาย ภัทรียา ณ นครนะครับผู้ที่นำเสนอเรื่องราวของบุคลิกภาพนะครับบุคลิกภาพที่ดีการวางตัวที่ดีในสังคมนะครับรวมไปถึงความสวยภายในสู่ภายนอกจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยววันนี้คุยกับพี่พาย ภัทรียา ณ นครสวัสดีครับพี่พายครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสั
ะ
บ
ดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านแค่เล็กๆเปิดดูก่อนเข้ารายการคุณผู้ชมครับพี่พายฮะครบทุกเรื่องราวมากครับกับ
ครับ ครับ ใช่
เล่มนี้
ค่ะเล่มนี้เป็นเล่มนี้เรียกว่าเป็นเล่มที่
นะฮะ ครับ
4 แล้วนะคะ ชื่อว่าสวยครบสูตร
ฮะ สวยครบสูตร
ครับผม
ก็ครบสูตรจริงๆ
อืม
ครบสูตรจริง
นะคะมีทุกเรื่องหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพ
ครับ ฮะ
ๆครับ
นะคะ มารยาท
อือฮึ
อืม
นะคะ การวางตัวต่างๆ รวมไปจนถึงการแต่งตัวแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วย
อืม
ครับผม
อ๋อนะฮะ
เล่มนี้เรียกว่าครบรสเลย
เรียกว่าคุณผู้หญิงมีหนึ่งเล่มแล้วติดตามตัวแล้วก็เอ๊ะวันนี้เราจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในวัน
อา
ถูกต้อง
นี้เปิดอ่านดูได้เลย
อา
ใช่ค่ะเพราะ
<chuckles>
นะฮะ
ว่าเล่มนี้เนี่ยพิเศษกว่าเล่มอื่นๆ
ครับ
เพราะด้วยความที่เขาเนี่ยมีคอนเทนต์เนี่ยเยอะมาก
อือฮึ ฮะ
ครับ
นะคะหนึ่งหน้าก็หนึ่งเรื่องเลยเรียกว่าวันนี้สนใจเรื่องไหนก็อ่านเรื่องนั้น
อื ม
แล้วก็
ครับผม
อืม
ไม่แล้วก็เบื่อแล้วก็วางก็ได้ แล้วก็หยิบมาอ่านได้
อ๋อ
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน
ครับ ต่อเนื่องกัน
หรือไปเจอเหตุการณ์อะไรมา
ค่ะ
แล้วลองมาเปิดดูซิว่า
ใช่
พี่พายแนะนำไว้ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ มันหลากหลายมากเล่มนี้เรียกว่า เขาเรียกว่าขนาดมีทะเลาะกับคนข้างบ้าน ยังมีวิธีบอกเลยว่าเอ๊ะเราจะต้องดีลกับปัญหาอย่างนี้ยังไงถ้าคนข้างบ้าน
ครับ อือฮึ อ
อ๋อ
ไม่ชอบกั
ืม
ครับผมอือฮึ
บเรา เราควรจะมีวิธีการเข้าหายังไง หรือ
อืม
ครับ
ทำให้คือจริงๆมันทุก ๆ เรื่องรอบตัวเรา
อือฮึ
อือฮึ
ถือว่ามันเป็นการเป็นคู่มือละกันสำหรับ
นะฮะ
อือฮึ
การดำรงชีวิตอย่างสวยงามค่ะ
ครับผม
นะฮะไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมพอมีเล่มนี้แล้วนะฮะจะมาเขาเรียกว่าจะมาแต่งหน้าสวยจะมาใส่ชุดสวยอะไรอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวถูก
ไม่ใช่แค่นั้นอย่างนี้นะฮะ
ใช่
ต้อง
ทุกเรื่อง
รับรู้ทุกเรื่องเลยนะครับการวางตัวในสังคมการไปสถานที่ต่างๆอะไรแบบนี้
ทุกเรื่อง
ค่ะค่ะมี
ครับผม
นะฮะก็รวมอยู่ด้วยมีครบ
ครบ
อา
นี่ผมเปิดเจอผมว่าช่วงนี้เนี่ยในช่วงอาจจะปลายร้อนต้นฤดูฝนอะไรอย่างนี้ยังคงมีหลายคนไปเที่ยวทะเลนะฮะ
อือฮึๆ
อืม
ครับ
การไปเที่ยวทะเลเอง
ครับ
การเลือกชุดบิกินี่
โอ้โ
ค่ะ
นะฮะชุดบิกินี่เนี่ยมันเป็นการโชว์สัดส่วนนะพี่พายเนาะ
ฮ อา
ค่ะ
ในเคล็ดเล่มนี้ก็ยังมีเคล็ดลับบอกอีกสำหรับสาวอกเล็กอกใหญ่ด้วยเหมือนกันก็ต้องมีการ
อ่าถูกต้อง
อืม
เลือกด้วย
ใช่เพราะว่าหุ่นแต่ละทรงก็แต่งตัวได้ไม่เหมือน
อือฮึ ครับ
ครับผม
กัน
อืม
นะคะแล้วก็มีวิธีการเลือกว่าเอาบางคนซื้อเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
สวยแต่ว่าไม่ได้ ทดลองว่าจะมี
อา
activity อย่างเช่นไปปั๊บอาจจะไปเล่นเรือใบหรืออะไรค
<chuckles>
อืมุ
ณก็ต้องลองนั่งยองๆนั่งอะไร
อ๋อ อะฮะ
อ๋
บ้างคือหมายความว่าเวลา
อ๋อ
อ
ซื้อชุดต่างๆชุดว่ายน้ำเนี่ย
เออ
อะฮะ
ไม่ใช่ว่าซื้อสวยแล้วยืนนิ่งเพราะชีวิตจริงเนี่ยเวลาเราไปว่ายน้ำเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ๋อ อุ๊ยนี่เรา
ครับ
นึกออกไหมคะ
ลืมเรื่องนี้ไปนะพี่พาย
ใชๆ
เราต้องข่ยับตัวดูว่าเอ๊ะมันฟิตจริงหรือเปล่าอะไร
อะฮะ
อืมๆ
อืม
ต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
อืม
อะฮะ
อาจจะสายเกินไป
ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
พอไปนั่งทีขาดแควกเลย
เออ
อันนั้นก็แย่เลย
เสียดาย
อันนี้
ค่ะ
เออ
เอออันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแต่เราลืมนะหมายถึงว่าแบบเออเราชอบเสื้อผ้าตัวนี้หรือว่าเราชอบชุดชั้นในลักษณะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
บางคนลอง
ค่ะ
แล้วเราใส่เลยอย่างงี้เนาะ
แค่ใส่ได้ไง
ถูกต้อง
ลองแค่ใส่ได้
แต่ลืมมองไปถึง activity ที่เราจะ
ใช
ใช
ต้องใส่ชุ
่
่
ดนั้นไปทำอย่างงี้เนาะ
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่แต่ชุดว่ายน้ำนะอย่างเช่น
ครับ
อือฮึ
ชุดราตรีเหมือนกันสมมตินะคะ
ครับ
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยจะไปงานราตรี
อือฮึ อืม
สมมติวันนี้เนี่ยจะต้องไปอย่างเช่นเคยมีงานหนึ่งนะคะที่พี่ไปแ
ครับ
อือฮึ
ต่งตัวซะสวยชอบมากแต่ลืมไปว่างานนี้มันเป็นงานประมูล
ครับ
เราต้องยกมือแบบเหมือน
อ๋อ อาเหมือน
อาๆๆ
auction อะ
ว่าอาครับ
ยกแขนไม่ได้อะแขนเสื้อมันมารัดตรงนี้
<chuckles>
อื
กลัวมันปิดตรงนี้ไว้
ม
ครับ
เนี่ย
ครับ
ผม
ทำได้แต่แค่นี้ก็คือบางทีเราต้องดูด้วยว่า
อะฮะๆ
อะฮะ
เราไปทำอะไรมี
อ
อืม
activity อะไร
อ
ืม
อะไรเงี้ยด้วย
ืม ก็คือเขาเรียกว่าถ่ายทอดจากประสบการณ์ด้วยเนาะ
อืมๆ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าพี่พายเองก็เขาเรียกว่าออกงานค่อนข้างบ่อยมากพอสมควร่
ใช
ครับ
แต่
นะครับ
ผม
ว่าจริงๆแล้วเล่มนี้เนี่ยมันเป็นคำถามตอบเป็น
อืม
Q&A มาก่อน
อือฮึๆ
อาๆอือฮึ
ที่ผู้อ่านจากทั่วประเทศเนี่ยค่ะส่งเข้ามาถามเราเนี่ยใน
อืม ครับ อือฮึ
อ๋อ
นิตยสารแพรวสุดสัปดาห์ซึ่ง
ครับ
ครับ
พี่เนี่ยเป็นเหมือนเป็นหนึ่งในนักเขียนเป็นคอลัมนิสต์อยู่แหละพูดง่ายๆนะคะแล้วก็
อือฮึ คอลัมนิสต์อะฮะ
เขียนมาทั้งหมด8ปีแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เนี่ยโอ้โหคำถามเยอะมาก
คำถามเยอะมาก
นะคะเรากับทางทีมกองสำนักพิมพ์เนี่ยนะคะ
ครับอือฮึ
อือฮึ
แล้วก็ ช่วยกันคิดว่า
อือฮึ
ครับ
อันไหนคอนเทนต์ไหนเนี่ย
อะฮะ
ที่มันเด็ดโอ้โหแล้วตอบแล้วมันสนุกมากเลยเอา
อะฮะ เออ
อืม
มารวบรวมเป็นเล่มนี้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ
อ๋อนะครับ
อ๋อ
รวมทุกเรื่องจริงๆ
ทุกเรื่องจริงต้องบอกว่าเล่มนี้เป็นเรื่องที่ฮิตแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆอยู่แล้วแหละนะฮะ
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยเอามารวมกันนะครับ8ปีในการเขียนแล้วก็ตอบคำถามให้กับคุณผู้อ่าน
อือฮึ
ถูก
อืม
นะฮะวันนี้เนี่ยเอามารวมเล่มเป็นเรื่องราวที่แบบว่าถามกันอยู่เป็นประจำ
ต้องค่ะ
ใช่ครับ
หนึ่งเรื่องนั้นขออนุญาต
อา
ร้านอาหาร
ค่ะ
คุณผู้หญิงหลายๆท่านไปร้านอาหารเนี่ยแน่นอนว่าบางทีเนี่ยไม่ได้เข้าไปแล้วจะ
ครับ
perfect ทุกร้าน
อืม
เออ
ใช่ไหมฮะร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารที่กวนโมโหด้วยก็มีหรือว่าร้านอาหารที่ไม่พึงประ
ครับ ช้าบ้างอะไรบ้าง
ใช
อะไรอย่างงี้ก็มี่วิธีการแก้ไขด้วย
ก็จริงๆแล้วก็ต้องตั้งสติอะนะคะเรื่องของเรื่องเลยเพราะว่า
<chuckles> ครับ
อืม
จริงๆ คนเราเนี่ย
อืม
อารมณ์แต่ละคนเนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ครับอือฮึ
เราเจออะไรเข้ามากระทบเราเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะโมโห
อือฮึ
ครับ
แต่ถ้ามันโมโหไปแล้วอะไม่รู้จะทำยังไงเกิดอารมณ์ปรี๊ด
ครับ
อะฮะๆ
ขึ้นมา เราก็ต้องแบบทำใจให้ได้ว่าเอ้ย
อือฮึ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปต้องเอา
อ
อืม
ธรรมะเข้าข่มนะคะ
ื ม
<chuckles>
แต่คือจริงๆแล้วเราต้องดูที่เหตุผลค่ะถ้าสมมติว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าโมโหไม่ถูกต้องนั้นมีเหตุผลจริงๆเราสามารถที่จะ
ครับ อือฮึ
พูดเคลียร์ปัญหานั้นได้กับ
อืมอือฮึ
ครับ
พนักงานก็ดีหรืออะไรก็ตามจะคุย
อืม
อืม
กับผู้จัดการก็ได้ให้มัน
ครับ
อาจจะบางครั้งการติไม่ได้เป็นเพื่อทำให้แย่ลงเป็นเพื่อการก่อให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ
อื
อือฮึ
มอือฮึ
แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องอยู่ด้วยสติแล้วก็อย่าปรี๊ดอย่า
อืม
อะ
ใช้อารมณ์อย่ากรี๊ดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะๆอ๋อนี่ไง
อืม
ก็เป็นการแนะนำได้นะพกเล่มนี้ไปก่อน
อืม ก็ basic
ใช่
<chuckles> อ่าน
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเปิดมาเจอแล้วผมโอ้เอออันนี้มันเป็นเรื่องที่เราพูดกับคนอื่นลำบาก
เรื่อง ครับ เออๆ อะฮะ
ค่ะ
เตือนเพื่อนเรื่องกลิ่นตัว
โอ้โห อันเนี้ยเป็นเรื่องปราบเซียนมากเลยนะ
ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนาะพี่
ครับ อืม
ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ
พายเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยนะทนเรื่องนี้มาเป็นปีอะกับสมมติว่าคนที่ทำงานอยู่ติดกันเนี่ย
อ
ครับ
คนนี้เป็นคนที่มีกลิ่นปาก
า อ
ๆอะฮะ
ซึ่ง
า
โอ้โหทนแล้วอะไรก็แล้วเอากระดาษทิชชู่มา
ครับ
เอาดอกไม้มาวางก็แล้วเอาสปีดสเปรย์ก็แล้วมันก็ยังไม่หาย
ครับ <chuckles> อะฮะ อะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรใช่ไหมคะในการที่จะบอก
อะฮะ
ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ
อะฮะ
ครับ
มันต้องใช้วิธีการถ้าเราไม่สนิทพอ
อืม
เราอาจจะ เป็นการอ้าววันนี้ซื้อของมาแจกเพื่อนทุกคนเลยซื้อ น้ำยาดับกลิ่นหรือไม่ก็อะไรนะคะ
อา
แปรงสีฟัน
อะฮะ
กลิ่นใหม่ล่าสุดแจก
อ๋อ
อืมๆ
ทุกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกลิ่นตัว
อะฮะก็ต้องมีวิธีการ
ๆมีวิธี
ก็คือเราต้องค่อยๆคิดไปอาจจะปรึกษาเพื่อน
ในกลุ่มในแก๊งในก๊วนอย่างงี้
ในกลุ่มก็ได้ว่า
อือฮึ
นะครับอะฮะ
เอ้ยรู้สึกเหมือนเราไหมหรือเรารู้สึกไปคนเดียว
อะฮะๆ
หรือ
อืม
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า รักกันจริงๆ
อือฮึ
ครับ
เตือนกันจริงตรงๆก็ได้นะคะสำหรับตัวพี่เนี่ยคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการพูดกันตรงๆ
อะฮะอ๋อ ครับ อืม
นะคะ อย่างสมมติบางวันเนี่ยเราอาจจะมีกลิ่นตัวถ้าเพื่อนพี่บอกเอ๊ะวันนี้รู้สึกว่ามันมีแบบกลิ่นแบบเหมือนเหม็นหืนเสื้อ
อือฮึๆ
อะ
เธอมันตากไม่แห้งหรืออะไรคือแทนที่เราจะไปพูดว่าเอ๊ะ
ฮะ ครับ
พูดว่ากลิ่นปากเธอเหม็นหรืออาจจะพูดว่ารู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เธอไปกินอะไรมา
อืม
อะฮะ
ปากรู้สึกมีกลิ่นนะ
อ๋
อา
ถ้าเผื่ออย่างเงี้ยเวลากินอาหารแรงๆเงี้ยต้อง
อ
ครับ
สีฟันก่อนนะเราสีใช้ยี่ห้อนี้ดีมาก
เออ
คือมันก็คุยกันไปให้มันเป็นเรื่อง
อ๋อมันมีอืม
อืมๆๆ
ธรรมชาติอย่าให้แบบเธอปากเหม็นมากเลยรู้ตัวป่ะฉันทนมานานเป็นปีแล้วนะอะไรเงี้ยคือคงไม่ได้ไง
อือฮึๆ <laughs> เอออย่างงี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
เออๆๆๆครับผม
ในสวยครบสูตรนะครับก็มีการแนะนำให้คุณผู้ชมอยู่แล้วด้วยนะครับลองไป
อะฮะ
ค่ะเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ
หาอ่านกันดู ทุกเรื่องจริงๆนะจะบอกว่าทุกเรื่องจริงๆนะฮะถ้าเกิดเราได้เปิดดูนะครับอะตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะฮะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะฮะก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้นะฮะเพราะว่าพี่พายนำมามอบให้กับทางรายการด้วยสำหรับแฟน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
คลับนะฮะอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ก็สามารถคุณผู้ชมสามารถเข้าไปตอบคำถามนะฮะร่วมสนุกกันใน Facebook ของ APOP นะฮะก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะแล้วก็ใครที่อยากได้อย่างที่บอกนะครับก็มี5เล่มเท่านั้นนะฮะใครที่ไปตอบคำถามได้ดี
อืม ฮะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเลือกมาแล้วเดี๋ยวจะแจกไปเลยครับท่านละ1 เล่มนะครับ
ใช่แล้วครับถูกต้องนะฮะนอกเหนือจากนั้นนะฮะเรื่องของบุคลิกภาพที่พี่พายถ่ายทอดไว้ใน Pocket Book เล่มนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะก็ ชีวิตของเขาเรียกว่าการอยู่ในสังคมเนี่ยให้ดีเนี่ยให้มีความสุขเนี่ย
ฮะ อือฮึ
อือฮึ
ค่ะมันก็ต้องแน่นอนมันต้องมีกฎเกณฑ์กฎ
ครับ
ครับ
ข้อบังคับต่างๆมันก็คือกฎมารยาทต่างๆนี่แหละค่ะแต่มารยาท
อือฮึ
ในทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
อือฮึ
คิดว่าเรารู้กันดีอยู่แล้ว
อะฮะ
นะคะแต่มารยาทเบื้องลึกในการปฏิบัติในการที่จะเข้าไปเขาเรียกอะไรคะ แคร์จิตใจของผู้อื่นเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของมารยาทที่มันไม่ใช่เป็นแค่กฎเกณฑ์ข้อบังคับแต่มันเป็นไม่ใช่เป็นกฎแต่มันเป็นสิ่งที่ควรทำ
อ๋อ ครับ อืม อือฮึ
ครับผม
แล้วมันจะได้อยู่กันอย่างรักกันกลมเกลียวกันอย่างมีความสุขอย่างนั้นซะมากกว่าค่ะเพราะ
อืม ครับ อืมๆอ
พอ
ฉะนั้นืมัน
ม
ครับ
เหมือนเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นก็ได้แต่ถ้า
อือฮึ
ครับ
ทำก็จะดี
อา
อืมพอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนกับว่าพี่พายอาจเคยจะไปเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้อง
ครับ เออ
เข้ามาจัดการแก้ไขในส่วนของตรงเนี้ยมันเคยมีเหตุการณ์อะไรไหม
คือจริงๆโดยส่วนตัวพี่เนี่ยนะคะด้วยความที่ไปเรียนทางด้านบุคลิกภาพเนี่ยมาโดยตรงจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทำให้เราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรามีใบประกาศที่เป็นทางการแล้วแหละว่า
ครับ อืม อะฮะ
อือฮึ
เรามีความรู้ทางด้านนี้อย่างเป็นสากล
ครับ
ครับ
นะคะเราเรียนมาอย่างสากลมารยาทบนโต๊ะอาหารการออกงานการจัดงานการทำอะไรต่างๆ
อืม อืม
การจัดอีเวนต์การอะไรต่างๆพวกนี้นะ
ครับ
อือฮึ
คะ
อืม
ซึ่งพอเราเรียนจบกลับมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าด้วยความที่ตัวบ้านพี่เองเนี่ยก็เป็นครึ่งไทยครึ่งฝรั่ง
ครับ
ครับ
นะคะครึ่งอิตาเลียนเรามองว่า ทำไมคนไทยบางทีเรียนจากฝรั่งเมืองนอกกลับมาจากเมืองต่างประเทศเป็นฝรั่งจ๋ามากเลยลืมความเป็น
อือฮึ
เออ
อืมๆ
ไทยแต่ความเป็นไทยเนี่ยกลับงดงามมาก
อ๋อ
ครับ
ครับ
นะคะเราก็เลยเหมือน เราอยากจะ บอกว่ามารยาทที่ดีมันต้องเป็นผสมกันนะ
อืม
ก็คือมีความเป็นสากลด้วยมีความเป็นไทยด้วย
อืม ครับ อือฮึ
อืม
อันนั้นก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นไม่ได้คิดว่าเจอเหตุการณ์อะไรมาแล้วเหมือนกับว่าเราต้องไปบอกแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดมาจากทั้งสองฝั่งอะ
อะฮะ
ครับ
แล้วเราอยู่ตรงกลางอะแล้วเราคิดว่าเราเจอและส่วนผสมที่กำลังพอดีไม่ฝรั่งเกินไปไม่ไทยจนเกินไป
อืม อือฮึ ครับ
อย่าง
อืม
ผม
เงี้ยค่ะคือก็เลย กลายเป็นหนังสือเล่มแรกที่ชื่อว่า Looking Good
อืม อือฮึ
เล่มนั้นเนี่ยเป็นเล่มที่ประสบความสำเร็จมากนะคะแล้วก็พิมพ์14
ครับ
ครั้งเนี่ยแล้ว
อืม
ครับ
ก็เป็นออกขายได้เป็นแสนเล่มเลยนะคะซึ่งสมัย10 ปีที่แล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะก็เลยเหมือนกับตั้งแต่นั้นมาเราก็
โอ้เยอะมากนะ ครับ
โดน คนมองว่าเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านนี้คือเป็นกูรูทางด้าน
อ๋อ ครับอืมๆ
อืม
นี้แหละ
บุคลิกภาพทั้งหมดอือฮึ
นะคะแล้วเราก็เหมือนชอบแล้วล่ะเราก็
ครับ
ครับ
รู้สึกว่าสิ่งที่เราบอกคนเขาไปมันมีประโยชน์อ่ะเขาก็ได้เรียนไปรู้ประโยชน์เจอคนก็บอกโอ๊ยเนี่ยเราได้อ่านนะรู้สึกดีจังเลยเราก็เรารู้สึกดีมากยิ่งกว่า
ครับ อะฮะ เออ ครับอืม
ก็ยิ่งค้นคว้ายิ่งอะไรมากยิ่งขึ้นอะไรยิ่งขึ้นก็ไปเรียนเพิ่มเติมอะไรมาอีกอะไร
ครับ
อะฮะ
เงี้ยค่ะก็เนี่ยแหละค่ะก็มาไปเรื่อยๆจนมาเป็นเล่ม
อ๋
สวยครบสูตรนี่แหละนะ
ปัจจุบัน
ออืม
ครับ
ค่ะ
นี่เพียงแค่สั้นๆแค่นี้คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครได้อ่านจริงๆแล้วนะฮะจะต้องได้รับความรู้แล้วก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงเพราะว่านอกเหนือจากสิ่งที่พี่พายได้เขียนเนี่ยก็คือประสบการณ์ที่สอดแทรกเข้าไปอยู่ในทุกๆตัวอักษรด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมได้รับความรู้แล้วก็ความบันเทิงสอดแทรกเข้าไปบางเรื่อง
ค่ะ
อืม
อ่านไปอาจจะขำก็ได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเฮ้ยฉันโดนมานี่หว่าแต่ต้องหาวิธีการแก้ไขอย่างไรนี่พี่
เออเฮ้ย ใช่
ใช่
ใช่ครับ
พายแนะนำไว้ให้แล้วเรียบร้อยในเล่มนี้อือฮึ
อย่างที่บอกครับว่าจริงๆจะเป็นคู่มือเป็น
อืม
How to อย่างที่พี่พายบอกว่าเดี๋ยวว่าเราไปเจอวันนี้เราไปเจอเหตุการณ์
ค่ะค่ะ
ครับ
อย่างนี้เลยพรุ่งนี้ฉันจะต้องแก้สถานการณ์ยัง
อืม
ใช
ไงมาเปิดหาเลยวันนี้
่
<chuckles>
เจอเรื่องแล้วอ๋ออาๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปจัดการ
<laughs> ได้ จริงๆมันเป็นอารมณ์ของหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือตลกเหมือนกันนะคะมัน
ครับ อะฮะ
ครับ
ไม่ได้เป็นหนังสือ อ่านแล้วเครียดไม่ใช่
อือฮึ
เออ
เป็นหนังสือมารยาทแบบทั่วๆไป
อะฮะ
อือฮึ
เพราะว่าอย่างตัวพี่เองเนี่ยเชื่อว่าผู้หญิงที่มีมารยาทไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะ
ครับ
อืม
เป็นผู้หญิงเปรี้ยวก็ได้เป็นใครก็ได้
อืม
อ๋อ
แต่ว่าคุณรู้ว่ากาลเทศะเวลาและสถานที่เมื่อไหร่คุณทำตัวอะไรยัง
อืม อะฮะอ๋อครับ
อืม
ไงถึงจะเหมาะสม
อืม
ครับ
อืม
มากกว่า
ผม
อยู่กับเพื่อนอยู่ในเทคจะอยู่ที่ไหนคุณจะเปรี้ยวคุณจะยังไงไม่มีใครว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อ
เออ
ฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ของหนังสือเล่มนี้จะไม่ใช่เป็นหนังสือวิชาการอ่านแบบเป็นไบเบิล
า
เออ
ของ
ครับ
มานั่งเรียนมารยาทไทยอะไร
แบบน่าเบื่อ ไม่
อะ
อย่างเงี้ยไม่ต้อง
เลย
ฮะ
ขนาดนั้นนะครับ
ไม่เลยจะเป็นภาษาแบบเหมือนเพื่อนกับ
อือฮึ
ๆ
เพื่อนพี่
ครับ
ง่ายๆ
สาวสอนน้องสาว
อืม
อืม
มีขำบ้างมีฮาบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ นะครับ
ผู้ชายอ่านได้ไหมครับเรื่องนี้
อ่านได้สิคะผู้ชายจริงๆแล้วจะบอกว่าหนังสือไปทุกเล่มเนี่ยผู้ชายแอบอ่านของแฟนหรือ
อือฮึ อื
อะฮะ
ภรรยาเนี่ยเยอะมาก
มครับ
อ๋อ
นะคะมีเขียนมาบอกว่าเนี่ยเอาไปวางไว้ในห้องน้ำเนี่ยโดนอ่านเพราะจริงผู้ชายก็อยากรู้เรื่องผู้หญิงนะ
อาว่าเขาทำอะไร
ครับ
แล้วก็บางทีมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่บางทีผู้ชายก็นึกไม่ถึงอ่านอุ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
กันบ้างอย่างงี้อือฮึ เออ
ครับ
กลายเป็นแบบเรื่องตื่นเต้นไปไม่
นี่ไง
อือฮึ
เคยเห็นมาก่อน
นะฮะทำให้
อืม
นะคะ
ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ไงสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ
ครับผม
อืม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับนะฮะสามารถที่จะ หาหนังสือนะฮะ Pocket Book เล่มนี้ได้นะฮะที่ร้านนายอินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับรวมไปถึงแผงหนังสือชั้นนำด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
พี่พายจะได้นำเรื่องราวดีๆแบบนี้นะฮะมามอบให้กับคุณผู้ชมได้เรื่อยๆด้วยนะฮะยังผมเชื่อว่าน่านอกเหนือจากนี้ยังคงมีอะไรที่เตรียมไว้อีกมากมายนะพี่พายเนาะนะฮะค่อยๆปล่อยออกมาดีกว่า
ครับผม อือฮึ
ค่ะ
นะครับติดตามได้ใน
ใน Instagram ของพี่พายนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้นะครับ
Instagram ใช่ไหม นะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะอุ้ยง่ายมาก
อา
อืม
เลยนะฮะ
<laughs>
IG Vampire เลยนะพี่พาย
แวมไพร์ค่ะ
ครับผม
นะฮะใช่แล้วนะเข้าไปติดตามเรื่องราวต่างๆได้นะครับ
ตามได้เลยค่ะ
อัปเดตได้ด้วย
ได้ถามได้เลย
มีไปเวลาไปงานไปอะไรอย่างงี้ก็ได้มีด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็จะอยู่ในนั้นค่ะจะมีทั้งการทำอาหารตอนนี้ติดทำอาหารคลีนก็บางทีก็จะมีเมนูทำอาหารคลีนอืยู่ในนั้น
อ ม
เอาล่ะ
บ้างอะไรบ้าง
โอ้นี่ไง
เนี่ยค่ะก็จะ
เข้าไปดูใน Instagram กันนะครับ
นะฮะ
เชิญค่ะ
นะครับนะฮะวันนี้จริงๆมีโอกาสได้เจอพี่พายหลายครั้งในงานต่างๆเนี่ยพอได้มาพูดคุยนะครับเป็น ผู้หญิงที่มีความเก่งนะฮะบุคลิกภาพดีมากๆเลยทีเดียวแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้พวกเราได้รับรู้จากประสบการณ์จริงๆด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสวยครบสูตรนะฮะบายภัทรียานี่
ครับ
<laughs> เติมให้ด้วย
<chuckles>
<laughs> นะฮะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณพี่พายมากๆนะให้เกียรติกับรายการนะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้อง
ขอบคุณครับ
มากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
มากค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณครั
ครับ
ะดีค่ะ
บ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากลีครับผมนะฮะ
ครับผม
กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งทาง AMARINTV HD ช่องหมายเลข34ผมก๊อปปี้ณัฐกรคุณเอ็กซ์กฤษณพัฒน์และวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรานะฮะพี่พาย ภัทรียา ณ นครต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่เที่ยงครึ่งวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ